คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
จริงเหรอเราเข้ามาซื้อมาม่าเองนะ
แล้วน้องมาคนเดียวมันเปลี่ยว
ไม่มี passion ในการใช้ชีวิตแล้วค่ะ
ผมเข้าไปเป็น passion ให้ไหมเอาไหม
จริงเหรอคะ
จริงครับ
เราแบบเรากินเยอะอะ
กินเหล้าแทนได้ไหม
อร่อยหรือเปล่าคะ
อร่อย
อันนี้น่าจะเสาผิด
ตำรวจ9คนจะบ้า ไปไหนหมดอ่ะ ตำรวจน้อยจังอ่ะ
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า ไม่คุกเข่าแทงมา
ฮะ
คุกเข่า คุกเข่าผมไม่โจร
คุณจะพูดเราจริงเหรอ
ใช่ปล้นปากท้อง เข่า เร็ว
จริงเหรอคุณจะพูดเราจริงเหรอ
ยิง
จริงเหรอเราเข้ามาซื้อมาม่าเองนะ
แล้วน้องมาคนเดียวมันเปลี่ยว
ขอบคุณนะครับ
ก็ไม่มีใครอะค่ะ
สำหรับค่าขนมไอเคียว
ชีวิตแบบ อยู่คนเดียวอะคุณ
คุยคนเดียวขับดี20ได้ไงของผัวเปล่า
โอ้ย
เนี่ยของผัวเปล่ารถอะ
คุณนี่มันน้ำพักน้ำแรงของเรานะแบบ เป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตเราอะ
ขยันหนอเป็นคนขยันหนอเป็นคนขยันหนอ
ครั้งหนึ่งค่ะครั้งหนึ่งเคยเป็นคนขยัน
เอาแล้วทำไมไม่ขยันนะครับเพราะอะไร ไม่ขยัน
ปัจจุบัน รู้สึกไม่มี passion ในการใช้ชีวิตแล้วค่ะ ทุกวันนี้ขับรถมาซื้อมาม่าได้ก็ถือว่า สุดๆแล้วค่ะ
ผมเข้าไปเป็น passion ให้ไหมเอาไหม
จริงเหรอคะ
จริงครับ
จะไหวเหรอคะ
ทำไมครับ
เรา เราแบบเรากินเยอะอะ
กินเหล้าแทนได้ไหม
<laughs> อ๋อ อร่อยหรือเปล่าคะ
อร่อย กว่าจะหมดครึ่งชั่วโมงได้อย่างต่ำชั่วโมงหนึ่งก็ได้
โอ้ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
ต่ำๆอ่ะ ไม่ใช่ จานใหญ่
อืม
แล้วชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร ไม่ครับ
ชื่อ คะน้าค่ะ
เราชื่อหมูกรอบ ไม่รู้จัก
จริงๆวันนี้เจอคนชื่อหมูกรอบมาแล้ว3-4คนเลยนะคะ
โอเคเราคนที่สี่ไม่เป็นไรหรอกชื่อนี้มันหรอ
อ๋อคนที่สี่โอเคค่ะหมูกรอบคนที่สี่
เราเดี๋ยวเราไปคุย
อ๋อ
เฮ้ยเราจะมาปล้นคุกเข่า
ค่ะโอ้ยคุณ
คุกเข่า
ภูเขาเหรอ
เฮ้ย เราจะปล้นเราจะปล้น ใช้มันยาเหรอใช้มันยาเหรอ โอเคไปได้
อ้าว
รบกวนลงรถหน่อยครับ
เป็นไงครับคุณตำรวจ เป็นไงครับผม
ที่ไปแจ้งมาว่ามีการปล้นตรงเนี้ยครับผม
อ๋อลองถามผู้หญิงครับว่าไม่ได้ปล้นอะไรเปล่าไม่ได้ปล้นครับปล้นใจอย่างเดียวครับถามเขาหน้าน่ะ40 คันเมื่อกี้ครับ
อ่า ฮะ
ก็น่าจะเอาเขาไปแล้วน่ะผู้เสียหายอ่ะ
ใช่
คุณถืออาวุธอะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ปล้นครับผม
อ่างั้นขอตรวจสอบได้ไหมครับมีโทรศัพท์กี่เครื่อง
ได้ ครับผมแหมหน้าอย่างผมเนี่ยปล้นใครครับ
ขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่ไม่โลนะ
โอ้พลเมืองดีอย่างนี้ดูด้วยครับหน้าตาอย่างนั้นมาริโอเมาเลอร์
มองไกลนึกว่ามองไกลนึกว่าโจรโอ้ยโทษครับ
สภาพ ผมปล้นใจอย่างเดียวครับ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเคครับ
ขอร้องครับโถ ไม่มีหรอกครับปล้นของอ่ะ อ้าว ติดแอคเน่ติดแอคเน่ เอากลับรถนะครับเห็นไหมครับกลับรถนะครับคุณตำรวจ
เนี่ยโอ้โห คุณชนผมเนี่ยเอากล่องซ่อมมาเลย
ผมจะเข้าซอยครับนี่ผมมาเยี่ยมป้าข้างบ้านครับผมหลบหน่อยครับเนี่ยซอยเนี้ยครับไม่เห็นนะครับ
โห โอ้โหดีจริง
โอ้แม่ผมเล่นดัมมี่อยู่เดี๋ยวก็ต่อย ทำงานไวซะอีก ตำรวจมีอยู่10 คน โจรอะไรหล่อขนาดนี้ หล่อไม่ไหวเล่นดัมมี่อยู่ หยอกหยอกหยอกไปพูด ให้ไม่ส่งก็ใส่เราตบดูคติเขามาไง ทำตัวเป็นเนียนๆเข้าไว้ หน้ากากวะ จำเสื้อปะวะจำเสื้อออกมา เจอใครชื่อไม่ตรงกับไอซีตรงปะวะเขาตั้ง1199ปะวะ ตั้งเซิร์ฟ เฮ้ยเราใส่ถุงไม่เขาไปเปลี่ยนถุงด้วย ตำรวจมันน้อยจัดแต่ไม่งั้นมันอุ้มกันแล้วเนี่ย ตำรวจให้มันอุ้มไหม ทำไมตำรวจมันน้อยจังวะ720 คนเลยนะเว้ยตำรวจ9 คน10 คนเป็นไปได้ด้วยเหรอ มันนัดกันไปได้เกมอื่นปะวะ แปลกว่าแชท4 ทุ่มเองนะเว้ย ใส่หน้ากากลิงดีกว่า บางคนจะได้คิดเป็น ไม่หรอข้าวตั้งแต่บ่ายเลยเหรอ อ๋อ27 คนอ่ะตำรวจ10 คนอ่ะ แม่ง TJK แม่ง20-30 คน แต่พอตี 3แม่งเหลือ9 คน อันนั้นพอเข้าใจ ใช่หรอ เป็นใจอยู่ปะ บอส LM โอ้โหผบ.เองยังไม่อยู่สภาพ โอ้ยเคสปล้นคือแบบว่าจบปุ๊บแล้วถ้าจบตอนตายอ่ะเจ็บตอนตาย เคสแจ้งปะวะต้องลองวะอยากลองวะ แล้วก็ต้องฆ่าอย่างเดียวเลยเหรอ ครับครับ เฮ้ยโอ้ยโคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะ ตึงเกิน